วันนี้บอกว่ากิตตีบวกจัดบวกหนึ่งก็แตกแล้วครับ ปีกทองผมนะฮะ อย่าพูดอย่างนั้นกันเลยนะ เดี๋ยวผมว่าจะหวดแล้วเหมือนกันเยี่ยพูดแล้วเริ่มคันนี่เหลือเท่าไหร่วะสี่นาทีเดี๋ยวสี่นาทีผมไปหวดเลย ไม่ต้องไปหวดแล้วหวดเลยดีกว่าไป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 เชื่อในตัวเอง ผมจับมือจับไหล่ตัวเองอยู่เสมอ ว่าที่ไหล่ผมเนี่ยอย่างน้อยก็มีเทพมิโฮะอยู่เสมอ ผมแตะไปเนี่ยตอนนี้ผมสัมผัสได้มีมือมีมือที่มองไม่เห็นแตะผมอยู่เซนีไม่พอ เรียกแล้วเงินแม่งก็จะไม่เหลือแล้ว เหลือจะเชื่อ เราเราเราลอง test แบบว่าสักหนึ่งแบบหนึ่งเคาะป่ะ แบบเช็คเช็คอะ เช็คเช็คอะ อันนี้อันนี้ โอเค โอ้โห นี่เฮียมันต้องอย่างนี้ ใจเราต้องนิ่งก่อนนะ ใจเราต้องนิ่งก่อน โอ้โห ชิ้นแรกกูไปแล้ว โอ้โห ไอ้เชี่ยเหลือจะเชื่อ ไอ้เชี่ยกูโดนจริงๆว่ะ โอ้โห บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเลย อันนี้จริงๆมือเราต้องไว้หลังสุดนะ ผมสัมผัสได้ไม่งั้นแตกแน่นอน โอเค ติดด้วยดี ต่อไปก็มือ มือเนี่ยต้องตบสุดท้าย โอ้กูเหลือเชื่อมือไว้สุดท้ายสัตว์